งานประจำของพี่คืออะไรครับ
เอ่อ ผมทำซอฟต์แวร์ทำเอ่อเขียนเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ work from home หกหมื่นถึงแสนดอลต่อเอ่อปี
เล่นดนตรีนี่คืองานอดิเรกเหรอครับ
เป็นงานอดิเรกที่โชคดีว่าได้ตังค์บ้าง
พี่โตที่นี่เกิดที่นี่หรืออะไรยังไงครับ
ผมผมเกิดที่นี่ แต่ว่าผมโชคดีว่าได้ไปโตที่เมืองไทย ผมไปตอนเจ็ดขวบ
อืม
แล้วพอกลับมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าทัศนวิสัยเราเริ่มกว้าง จบม หก ปวช สาม แล้วก็อ่ากลับมาที่นี่เพื่อมาใช้สิทธิ์เรียน เราอ่ะเราติดเพื่อนอยู่แล้วยิ่งเด็กม หกอ่ะมันไม่ได้อยากมาแต่ว่าอ่าผู้ปกครองเขาก็มองการไกลเขาก็มองว่าอ่าเพื่ออนาคตที่ดีของเขาควรจะให้เขาไปส่วน
ใช่ ครับ
ส่วนเราเราจะดื้อยังไงเราก็สุดท้ายเราเราความเป็นคนไทยเราก็ฟังพ่อฟังแม่ คือตั้งใจว่ามาแค่ สี่ ปีได้ปริญญาแล้วก็กลับ แต่ในความเป็นจริงบางทีผมมาปุ๊บเนี่ยสี่ห้าปีแรกผมก็เลยไม่ได้เรียน ค่าเราเรียนที่นี่มันแพงนะ คือเราไม่อยากจะขึ้นตรงเอ่อใช้เงินของผู้ปกครองแล้วรู้สึกว่าอยากหาเงินเองจนอายุ
อ๋อเข้าใจละ
สามสิบอะก็เลยตัดสินใจเข้าทหาร ผมไปสมัครเป็นทหารอเมริกา แล้วก็ถูกส่งไปคูเวตตอนปี สองพันสิบ ระหว่างนั้นเนี่ยคือเห็นแต่ทะเลทรายเห็นแต่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราเราเสียเวลามายืนอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงเนี้ยอ่าเริ่มเห็นค่าของชีวิต จากรบกลับมาผมก็เอาเงินจากกองทหารเนี่ย ในที่สุดก็เอากลับไปเรียน แล้วก็ อ่าเรียนในสาขาที่ตัวเองชอบตอนนั้นผมจะเข้าแอนิเมชัน แต่ด้วยความที่ผมความเป็นคนไทยบางทีผมเลขผมแข็งไงก็บอกเฮ้ย you เรียนเลขมาเยอะสักขนาดเนี้ยอ่า you ลองเข้าเป็น game engineer game design ไหม ก็เลยได้ผนวกสองโลกศิลปะกับกับเลขเข้าด้วยกันกลายเป็นเป็นวิดีโอเกมโปรแกรมเมอร์ แล้วก็พอจบมาผมก็เลยได้มาทำเป็น
ว้าว
ไอ ที เป็นเป็นบริษัท local ของพอร์ตแลนด์นะเป็น stop motion company แล้วเขาเปิดแผนกขึ้นมาเป็นแผนกโปรแกรมเมอร์แต่อยากได้โปรแกรมเมอร์ที่เข้าใจแอนิเมชันก็เลยโชคดีว่ามันมันมันตอบโจทย์ผมพอดีเลย ก็เลยถือว่าผมโชคดีหลายหลายครั้ง
อืม ที่พอร์ตแลนด์
ที่พอร์ตแลนด์ครับ
กี่ปีแล้วครับที่ทำงานนี้
อ่าบริษัทนี้ทำมาสิบปีแล้วครับ
เกณฑ์เงินเดือนของพวกเออเขาเรียกว่าโปรแกรมเมอร์หรืออะไรพวกนี้อยู่ประมาณเลเวลไหนครับต่อต่อปีก็ได้ครับ
หกหมื่นถึงแสนดอลต่อเอ่อปี แต่ว่าในแง่ของโปรแกรมเมอร์มันจะมีหลายด้านมาก มันจะมีพวกที่ทำแบบเป็นเป็น web developer หรือว่าอย่างของผมเนี่ยเป็นเฉพาะทางผมจะใช้ซอฟต์แวร์ Unity ทำพวก ทรี ดี เกม อันนี้เงินเดือนอาจจะต่ำหน่อย อาจะมีพวกทำกราฟิกทำพวก ray tracing ทำพวกอ่า เรียกอะไรพวก shader ครับ
ครับ
ก็ material อะไรพวกเนี้ยพวกนี้จะเงินเดือนแบบแสนถึงสองเลย ผมผมไม่ไม่เชื่อเรื่องว่า ว่าถึงอายุนี้ห้ามทำอย่างนี้ อายุนี้ห้ามทำอย่างนี้นะผมเชื่อว่าตราบใดที่ที่ที่ใจเรามีความตั้งใจอ่ะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่มันก็ไม่สาย ถ้าเกิดว่าเราแคร์คนอื่นน้อยลงแคร์ตัวเองมากกว่า ผมว่าคนเราไปได้ไกลนะ